นี่มันอะไรกันนะ โอ้มี creeper มาทักทายเราด้วย เฮ้ยตอนนี้เหมือนเป็นตอนกลางคืน เฮ้ย นี่มันลุงจอมได้สโตนอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ในชีวิต ว้าว ดิ้นดาวาสนุกจัง นี่มันอะไรเนี่ย เออ นี่มัน ที เอ็น ที ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับซ่อน Not Channel แล้วก็ซ่อน Not Titania นะครับ วันนี้ผมจะมา ของสร้าง ภูเขาไฟ ในเกม Minecraft นะครับ ก่อนแรกให้เรามีบล็อกด้านนี้เลยครับ อี พี หนึ่ง ส่วนอ่าตรงช่อง Not Channel ก็คนละอย่างกันนะครับ ที เอ็น ที แล้วก็น้ำด้วย บ่ถือบ่ถือบ่ถือเนี่ย อันนี้คือ สร้างแบบคร่าวๆ ก่อนแรกให้เรามีบล็อกอะไรก็ได้มามาซัด สามบล็อก แล้วก็มัน อ่าเป็นเส้นตรงลงมาอีก ห้าบล็อก หนึ่งสองสาม สี่ ห้า เอาง่ายๆคือสามคูณห้าบล็อก สาม สามคูณห้านะครับแล้วก็ บานอีกหนึ่งบล็อกตรงแนวนอนเนี่ย แล้วก็ปิด อันนี้ไม่ใช้ command block นะครับ ไม่ใช้ command block ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วางตรงอ่าสามบล็อกแบบนี้นะครับ เอ้ยผมลืมบล็อก ลาวาด้วย ลาวา สี่ถัง วางตรงนี้หนึ่งถัง ปกติถ้าเราเอาสวิตช์ใส่มันจะโดนเผานะครับ ผมก็มีอ่ะจะมีวิธีอยู่ โอเคนะครับ โอเคนะครับวางให้ครบแล้วแล้วก็ อ่าคนตรงบล็อกที่เราจะวางนะครับ ทุกทุกมุมเลย ลักษณะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราวาง redstone redstone
ติดซ่อน
แล้วก็วางไว้ทุกมุม แล้วก็ต่อลงมา โอเค ต่อลงมา แล้วก็ เยี่ยมแบบนี้ครับ ติดติด ปุ๊บ อ่า ติดติด ติ๊ด โอเค แล้วก็ อ่า วาง วาง เจ้าคันโยก ต่อตรงมาตรงกลางนะครับ แล้วก็วางคันโยก แต่ว่าตอนนี้พอเรากดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คืออีกด้านหนึ่งมันจะยังไม่มา โอเค มาแล้ว แต่ว่ามุมนี้มัน ไม่มีไฟจำหน่ายนะครับ เราต้องให้มันจำหน่ายได้ ทั้งหมด ขออภัยนะครับที่อ่าพูด อ่าพูดไม่ชัด ดิน คือ อ่า คือเกิดปัญหาใหญ่ <laughs> เฮ้ย โอเคติดหมดนะ ผมว่ามันต้องวางตั้งแต่ตรงนี้ โอเค เออ โอเค โอเค พอเราปิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ สาเหตุที่ผมแนะนำให้เอาน้ำมาด้วยนะครับ เพราะว่า มันต้องโดน redstone นะครับ เพราะว่า อ่า ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบ่งให้นะครับ มันไม่ เอ่อ น้ำมันไม่เก็บนะครับ มันเก็บแค่ เอ่อ ฝั่งตรงนี้ ฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งนี้มันต้องเก็บเอา นะครับ ตามมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับ โอเคเสร็จแล้ว มันก็จะกระตุ้นน้ำนะครับ ที่เรารู้ๆกันดีว่าถ้าน้ำเจอกับอาลาวามันจะเป็นหินนะครับ อันนี้ก็คือใช้หลักการเดียวกันเลย มันก็จะดับนะครับ แต่ว่าพอเราจะอุดนะครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ มันสามารถเป็นเครื่องปั๊มหินได้ ส่วน เนี่ยครับ ทำบาบาก็จะถูกเก็บไว้ นี่เนาะ ถังหายครับ ถังหาย ถ้าเกิดถังมันหายนะครับ ให้เราอ่าบาใหม่ ส่วนเรื่องที่เราจะทำให้อ่ามันกลับเป็นน้ำสู่สภาพเดิมให้เราเอาฟองน้ำมาอุดนะครับ ก็ว่าเนี่ย ถ้าไม่ใช้ command block มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ command block ส่วนถ้าเราจะวางน้ำก็วางใหม่ครับ ไม่ไม่เสียหาย ส่วนเจ้าบล็อกพวกนี้คือเอามาจำหน่ายไฟนะครับ วางไว้ตรงนี้ ไฟจะได้มีแรงจำหน่ายได้ดีขึ้นนะครับ ให้เราวางมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสกีกี้พิตันมานะครับ แล้วก็โยน redstone นะครับ ไว้ทั้งสองด้าน มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า เอ้ยเหมือนขั้นตอนนี้ผมวางผิดนะครับ มันต้องใช้เป็นบล็อกนี้แทน มันถึงจะอ่าเหนียวนะครับ มันเหนียวกว่า โอเคนะครับ ส่วนอ่าถ้าเราจะปิดนะครับ บนจอมันจะค้างนะครับ วิธีการคือให้เราขุดตรงนี้ออก แล้วบนจอก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ โอเค ขุดออก ปุ๊บ อ่า ส่วนบล็อกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องมี ที เอ็น ที ด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าน ที เอ็น ที ออกมาใช้ตอนยามฉุกเฉินนะครับ เพราะว่า ที เอ็น ที ไม่สามารถระเบิดในน้ำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะเดียวกันนะครับ โอเค ก็เห็นแล้วนะครับ พอ ที เอ็น ที มันระเบิด ลาวาจะระเหยออก นี่ครับ น้ำคือมันจะระเหยออก จริงๆสามารถไปดูอีกช่องหนึ่งของผมได้นะครับ เราอาจจะจะเขียนอ่านเราจะเขียนชื่อชื่อช่องไว้ด้านใต้ให้เราไปก๊อปชื่อมา แล้วก็ไปดูนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แต่มีช่วงหนึ่งกระตุกนะ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะกระตุกด้วยไหม เหมือนเกิดปัญหามันหลับซะอีก อีเด้งโอเคเด้งจริง แล้วก็วาง ที เอ็น ที จบนะครับ แต่ไม่แม่ ที เอ็น ที หรอ เออช่างมันตูมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมน่ะแม้แต่มอเตอร์ยังหมดมาใช่ครับ โอเค